1 2 3โอ้ตาดา นี่คือ foreo peach นะคะ เป็นเครื่องในการกำจัดขน มีคนถามเข้ามาเยอะเลย ก็เดี๋ยววันนี้จะมาพูดให้ฟังกันหลาย ๆ จุดละกันเนาะละมุนมาก คือแบบ ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ มาแบบชิวๆกันมากๆเลยนะคะ วันนี้จะรีบถ่ายก่อนที่แสงจะหมดนะคะ ตอนนี้คือเป็นแสงธรรมชาติเนาะ อันนี้ตั้งจะมารีวิวตัวนี้เลยค่ะ foreo peach Advanced IPL Permanent Hair Removal นะคะ ก็คือเป็นตัวเลเซอร์กำจัดขนนะคะ ดูข้างหลังกล่องนี้จะเป็นเลเซอร์กำจัดขน แน่นอนว่าพวกขนพวกอะไรพวกนี้นะคะ ไม่ว่าเราจะเลเซอร์ไปยังไงพอพ้นระยะไปสักพักหนึ่งอะขนมันก็จะกลับมาค่อยๆขึ้นใหม่ แต่ก็ไม่ได้เยอะเท่าเดิมที่ก่อนที่เราจะเลเซอร์อะทีนี้วันนี้เดี๋ยวจะมาแกะกล่องไม่ใช่ แกะไปแล้ว <laughs> ลองไปแล้ว วันนี้จะมารีวิวให้ดูนะคะ แต่จะมา unbox ให้ดูด้วยว่าข้างในเขาเป็นยังไงบ้าง ตัวนี้คือมันยังไม่เข้าไทยนะคะ ทุกคนด้วยความที่เตื้องแบบอยากลองมากเตื้องก็เลยสั่ง pre-order ไปนะคะ เห็นผลได้ใน 8 อาทิตย์ค่ะ แล้วก็ใช้ได้ 15 ปี 15 ปีก็ขึ้นอยู่กับจำนวนช็อตในการยิงด้วยนะคะ เพราะว่าเขามีทั้งหมด 300,000 ช็อต ใครใช้เยอะ ใครใช้แบ่งกับเพื่อน ใครใช้แบ่งกับที่บ้าน ก็หารเฉลี่ยกันไป 300,000 ช็อต Powerful IPL นะคะ เนี่ยหัวเขาจะเป็นแบบยางนิดๆนะ มันก็จะมีความแบบยืดหยุ่นในการเวลาเราแบบจึ๊บแนบหน้าแนบอะไรอย่างเงี้ย คือมันก็จะมีความ protect อะคือผิวเรามันไม่โดนกับตัวยิงแบบตรงๆนะคะ จะไม่ยิงเมื่อเหมือนแบบปากเขาปิดไม่สนิทอะไรเงี้ย ก็เหมือนแบบว่ามีความป้องกันความปลอดภัยขึ้นมานะคะ มีอะแดปเตอร์ปลั๊กมาให้เยอะแยะมาก จะเอาไปประเทศไหนก็ใช้ได้ โกนขนก่อน เปิดเครื่องแล้วก็ยิงอะไรเงี้ย ตรงนี้เขาก็จะเป็น skin tone มาให้นะคะว่าสีผิวแบบไหนทำได้แล้วก็ทำได้ดีหรือสีผิวไหนไม่แนะนำอะไรแบบนี้ เพราะว่า IPL เขาก็จะยิงตามจุดที่เป็นสีเข้มนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่เป็นแผลมีรอยดำรอยแดงอะไรเงี้ยก็ยังไม่ค่อยแนะนำให้ใช้เนาะส่วนตัวเติ้งเองนะคะ ก็ถ้าผิวตรงนั้นเข้มมากๆ เครื่องมันอาจจะเข้าใจผิดว่ามันเป็นขนที่จะต้องถูกกำจัดอะไรเงี้ย ก็มันอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ต้องระวังไว้สักนิดหนึ่ง กล่องมันสีขาว ปากทาดา นี่คือน้อง foreo peach นะคะ โอเค เปิดเข้ามาข้างในก็เราก็จะมีตัวเครื่องออกมาแบบนี้ จริงๆ แล้วพวกเครื่องพวกนี้เขาก็จะมีเป็นตัวบุโฟมบุอะไรมาให้กันแตกนะคะ เพราะข้างหน้าเนี่ยเขาจะมีเป็นกระจกก็ต้องระมัดระวังนิดนึงในการใช้ห้ามทำตกห้ามอะไรอย่างเงี้ย ดูขนาดนะคะทุกคนก็คือขนาดเท่านี้เนี่ยดูเทียบกับหน้าก็คือใหญ่เท่านี้เลย แต่ที่จริงแล้วอะต้องว่ามันพกพาง่ายนะ IPL ของเติ้งอีกอันนึงมันเป็นลักษณะหน้าตาเหมือนปืนอะแล้วเวลาจะเก็บจะอะไรอย่างเงี้ยมันแบบเทอะทะความที่มันมีหัวงออะไรอย่างงี้ใช่ไหม อันนี้ต้องว่าก็ถือว่าค่อนข้างพกพาง่ายนะ ดูเท่ามือเติ้งเลยนะ คู่มือการใช้งานมาให้ดูนะคะนีโม่ ก็คือมาแบบนี้เลย มาเริ่มกันที่อันนี้ สิ่งนี้คือแว่นตาพับได้นะคะ มีสายนี่เป็นหัวปลั๊กนะคะ ก็คือแล้วแต่ว่าประเทศไหนเนาะว่าจะใช้หัวปลั๊กแบบไหน สายก็ได้อยู่นะ แน่นอนว่ายาวกว่าสาย iPhone แน่นอน1 วากว่าๆวันนี้ร้อนมากเลยนะคะ ก็ขอเก็บผมนิดนึงละกัน แว่นเป็นอุปกรณ์ที่เราจะต้องใส่เวลาที่เราใช้งานนะคะ ไม่ว่าจะแบบจุกุเรหรือว่าจะเลเซอร์หนวดหรือเลเซอร์ขาแขนทั้งหลาย เพราะว่าเวลาไฟเขากระพริบอะมันกระพริบแรงมากกระพริบได้แบบกระจายมากๆนะคะ แสงสีแดงนี่นะคะ แว่นเขาก็จะพับแบบอย่างนี้เลยอย่างนี้ เนี่ยพับอย่างนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเติ้งจะมาใช้ให้ดูกันด้วยคืออันนี้นะคะก็คือสามารถลงทะเบียนได้เลยนะ คือเขาจะมีเป็นแผ่นอันนี้มาให้แบบสแกนข้อมูลสำหรับเครื่องนะคะ สแกนข้างหลังนี้ก็ได้นะ ให้ในการลงข้อมูลไว้เปิดใช้งานครั้งแรก แล้วเราก็จะได้ activate ตัวประกันของเขาไปด้วยนะคะ เวลาเราเสียบนะคะ ไฟเขาก็จะขึ้น 2 วินาทีเนาะว่าไฟเข้าเรียบร้อยแล้ว นี่เห็นไหม อ่ะพอไฟเขาก็ดับใช่ไหมคะ ปุ่มมันจะมีอยู่ 2 ปุ่มก็คือปุ่มเปิดปุ่มปิด แล้วก็ปุ่มนี้เป็นตัวยิงนะคะ แล้วก็จัดระบบการยิงทั้งหลาย เราก็กดปุ่มเปิด กดค้าง เขาก็จะมีเสียงสักนิดนึงนะคะทุกคนก็คือแบบเป็นเสียงดูดลมแหละ เพราะเครื่องเขาก็ค่อนข้างใช้ไฟแล้วก็มีความร้อนเกิดขึ้นนิดนึงเนาะ ไฟข้างหน้านี้นะคะ ก็คือจะเป็นเลเวลของความแรงในการยิงของเราเนาะ เวลาเราจะเพิ่มระดับปรับระดับเราก็กดปุ่มนี้ ไหม กดระดับที่เราอยากได้นะคะเติ้งจะใช้สักเลเวล2หรือ3ละกันนะ อันนี้คือเลเวล2นะคะ ใส่แว่นให้เรียบร้อยนะคะ อันนี้นะคะไฟเขาก็จะ standby แบบนี้เลย แบบนี้ถ้าไฟเขาไม่กระพริบแสดงว่ามันเป็นการยิงแบบทีละจุดเนาะ แบบเหมือนเรายิงแบบ พอมันกระพริบปุ๊บมันก็พร้อมยิงเราก็กดยิงนะคะ กดตรงนี้ ไหม กดตรงนี้ เห็นไหมมันก็จะยิงทีละจุด เอาไว้ยิงสำหรับแบบพวกยิงหนวดหรือว่า ยิงหนวดแหละ ยิงบนแบบผิวหน้าอะไรเงี้ยเนาะ ก็ถ้าเกิดเป็นบริเวณเล็กๆ ก็จะใช้ยิงทีละช็อต แต่ถ้าเกิดว่าเป็นแบบจักแร้หรือเป็นแขนหรือเป็นขาอะไรเงี้ยนะ ที่เราขี้เกียจกดในการยิง เราก็กดตรงนี้ค้างไว้นะคะ ดูไฟดูไฟ เห็นปะ มันก็จะกระพริบแบบเนี้ย แบบเนี้ยคือมันพร้อมที่จะยิงรัวแล้วนะคะทุกคน ก็คือเราก็แค่ทาบไว้เลย ตั้งจะไม่กดนะ เห็นปะ ป้าบเงี้ย คือถ้าเขากระพริบเขาจะยิงเป็นแบบโหมด auto ถ้าเราอยากเปลี่ยนเราก็กดค้างค่ะ เสร็จแล้วเขาก็จะแบบเป็นไฟนิ่งแบบนี้แค่นี้เอง ความแรงในการยิงเนี่ยนะก็เราก็ขึ้นอยู่กับเราเลย ทดลองสักแบบ สัก2ก่อนเนาะ2หรือ3อะไรเงี้ย ก็จะได้รู้ว่ามันจะเจ็บประมาณไหนค่ะพอใช้เสร็จแล้วเราก็ปิด เรียบร้อยถอดปลั๊ก ปักเวลาการยิงขนเนี่ยนะคะเราจะต้องโกนขนกันนะทุกคนคือจุดที่เป็นสีเข้มๆอ่ะในการยิงนะคะก็คือเวลาถ้าเราโกนมันก็จะมีแบบเหมือนรอยขนที่ถูกตัดใช่ไหมมันก็จะยิงตามจุดนั้นๆมันก็คือจะเป็นการยิงลงไปที่ เส้นขนโดยตรงนะคะเพราะฉะนั้นเวลาใครจะเลเซอร์อะไรเงี้ยแบบต้องเป็นโกนนะห้ามถอนห้ามแว็กซ์อะไรเงี้ยไม่งั้นเครื่องเขาก็จะแบบ detect ไม่ถูกว่ามันจะต้องยิงตรงไหนอะไรประมาณนี้ถ้าเราได้กลิ่นไหม้เนี่ยกลิ่นไหม้อ่ะ คือแสดงว่าเราโกนขนไม่เกลี้ยงก็คือเป็นเรื่องปกติในการยิงเลเซอร์แล้วถ้าเกิดมีขนอยู่หรือขนแบบสั้นไม่พอเงี้ยมันจะได้กลิ่นไหม้ๆนิดนึงใช้ได้หมดทุกส่วนแหละบนร่างกายอะไรอย่างงี้นะขาใช้เวลา5นาทีจักแร้ใช้เวลา1นาที แขนใช้2นาทีหน้าใช้1นาทีใครที่อยากจะเลเซอร์ขนหน้าก็คือทำได้เหมือนกันนะคะ bikini line 2นาทีไหล่2นาทีเราเลเซอร์ไหล่กันด้วยเหรอ ไหล่2นาที torso 3นาที back 4นาทีนะคะคือมันไม่ใช่ว่าเลเซอร์ครั้งเดียวแล้วมันจะขนจะหายไปเลยหรือขนหลุดทันทีทันใดอะไรเงี้ยแน่นอนว่าตอนที่เราเลเซอร์เราโกนขนใช่ปะแล้วเราก็ยิงใช่ไหมคือมันถูกโกนไปมันก็จะไม่ได้มีอะไรหลุดออกมาเพราะฉะนั้นมันก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรอะจากที่เติ้งทำมาเดี๋ยวเติ้งจะพูดให้ฟังละกันว่าการยิงเองของเตื้อง IPL จริงๆเตื้องเคยซื้อมาแล้วเครื่องหนึ่งนะคะน่าจะเป็นของฝั่งจีน 4,000 กว่าบาทแล้วก็เครื่องนี้ตก 8,000 ละกันนะคะแล้วก็เดี๋ยวเติ้งจะเทียบให้ฟังกันว่ามันแตกต่างกันยังไงเจ็บไหมอะไรยังไงนะคะเดี๋ยวขอไปแบบตอบเป็นทีละคำถามไปเนาะ สีผิวมาให้ดูเลยนะว่าสีผิวไหนใช้ได้หรือผิวไหนไม่ค่อยควรใช้นะคะตัวเนี้ย IPL เขาก็จะไปยิงจุดที่มันเป็นสีเข้มเพราะว่าถ้าใครมีแผลหรือถ้าเกิดว่าใครมีปานเป็นแบบที่มันเป็นสีเข้มๆอ่ะถ้ามันยิงพลาดอย่างเงี้ยก็ไม่ควรใช้ตรงบริเวณที่มีสีเข้มมากๆนะคะเปรียบเทียบให้ฟังจากเครื่องแรกที่เติ้งซื้อของจีนมาแล้วก็อันนี้ก็คือซื้อเป็นของ foreo มานะคะจะบอกว่าไม่เจ็บเลยทุกคนคือไม่เจ็บเลยเติ้งยังไม่ได้ลองเลเวล4เลเวล5นะคะเติ้งลองเลเวล3ก่อนเพราะว่าครั้งแรกๆที่ใช้ให้ใช้เลเวลสัก2หรือ3ก็พอแล้วอะไรเงี้ยเพื่อให้ผิวมันรู้ด้วยว่ามันจะถูกเลเซอร์หรือถูกทำอะไรอะไรเงี้ยแต่เลเวล4เลเวล5ยังไม่เคยลองเลยเนี่ยเดี๋ยวลองดูดีกว่าเดี๋ยวลองเลเวล4กับ5สักนิดนึงนะแต่1 2 3สำหรับเติ้งคือมันละมุนมาก <laughs> คือแบบมันไม่เจ็บเลยอะคือเติ้งยิงหนวดไปแล้วก็ยิงจักแร้ไปนะคะไม่รู้สึกอะไรใดๆทั้งสิ้นไม่ช็อตไม่เจ็บไม่ร้อนไม่แบบของเติ้งนะไม่มีกลิ่นไหม้ด้วยก็คือปกติมากเสร็จสรรพสมบูรณ์ภายใน1นาทีแบบแป๊บเดียวเองมากๆเลยนะคะเดี๋ยวมาดูกันเลเวล4เลเวล5ว่าจะยิงแล้วแบบสะดุ้งไหม4เลเวล4เติ้งจะยิงตรงไหนให้มันรู้ดิเติ้งจะยิงตรง ขาแล้วกันนะอ้อแล้วก็ตรงเนี้ยเห็นปะคือเขาจะมีความเป็นยางๆสักนิดนึงนะคะทุกคน มันก็เลยเหมือนแบบเวลาเราแบบ ปิดลงไปอย่างเงี้ย มันจะมีความยืดหยุ่นได้บ้างเล็กน้อยอย่างเงี้ยเห็นไหมมันจะมีความแบบเป็นยางมันใช้ง่ายมากเลย มันใช้ง่ายกว่าเครื่องที่เป็นพลาสติกที่แบบหัวแข็งๆอะไรเงี้ย โอเคต้องจะยิงตรง ขาแล้วกันนะ เป็นแบบจุดที่แบบเซนซิทีฟนะ ขาอ่อนอะไรเงี้ย 1 2 3โอ้มันก็มีความร้อนๆนิดนึง แต่ก็ไม่ได้แบบดีดจนเจ็บนะคะ เดี๋ยวลองใหม่ ไม่ได้ดีดจนเจ็บ ไม่ถือว่าไม่เจ็บนะ โอ้ไม่เจ็บ ไม่เจ็บ ลืมใส่แว่น เลเวล5 ไม่ควรทำนะคะ ควรใส่แว่นนะคะ แต่ว่าเติ้งจะแบบ ไม่มองแล้วกัน 1 2 3 เห็นป่ะทุกคน คือมันมีไฟกระพริบมาไกลมากเลย อันนี้เริ่มที่จะแบบยุบยิบนิดนึง แต่ถามว่าเจ็บไหมสำหรับเติ้งก็ไม่ได้แบบเจ็บทนไม่ได้นะคะ มันออกแนวมีความร้อนมากเพิ่มขึ้นมากกว่า ตัวเนี้ยเติ้งรู้สึกว่าใช้ง่ายกว่า เพราะมันไม่เมื่อย แล้วมันก็ยิงได้ไวกว่ามากๆเลยแบบ ความที่อย่างที่บอกว่าหัวเขาเป็นหัวยืดหยุ่นใช่ปะ มันก็จะมีความเหมือนเก็บแสงเก็บเซ็นเซอร์ได้ดีกว่า แล้วมันก็บริเวณในการช็อตมันไม่ใช่เรียกว่าช็อต บริเวณในการยิงอ่ะ มันค่อนข้างกว้างแล้วมันก็เสร็จไวอ่ะ ประมาณนี้ แต่ว่าเครื่องเก่าของเติ้งก็คือแบบ ร้อนมาก เติ้งเคยยิงตรงแบบตรงหนวดตรงเนี้ย ตัวนั้นน่ะก็ดีในแง่ที่มันหัวเล็กมันยิงง่ายเวลาเราแบบยิงอย่างนี้ใช่ปะยิงอย่างนี้ใช่ไหม แต่ว่าคือมันร้อนแล้วมันไม่ได้มีหัวแบบยุบๆอย่างเงี้ย เคยทำให้เติ้งแบบยิงแล้วแบบปากเติ้งอ่ะมันไปโดนกระจก คือแบบทุกคนสะดุ้งอย่างนี้เลย คือแบบมันร้อนแล้วมันก็พองมากๆ แล้วมันเป็นฟีลลิ่งที่ไม่ดีเลยนะคะ เนี่ยถ้าเลเซอร์ขนหน้านะ มันแบบ2นาทีก็หมดอ่ะ อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย เคยไปดูรีวิวว่าเลเซอร์ขนหน้าแล้วมันจะทำให้การทาสกินแคร์ดีขึ้น การ แต่งหน้าติดได้ดีขึ้นอย่างเงี้ย ก็ถือว่าน่าสนใจนะ ดูดิ สิ่งสำคัญคือห้ามใช้ตอนที่ผิวเปียก ห้ามให้เครื่องเปียก บริเวณที่เราจะทรีทเมนต์ต้องแห้งเรียบร้อยเสมอเสมอ เอฟเฟกต์หลังการทำเป็นยังไงบ้าง หลังการทำนะคะ เติ้งรู้สึกว่าผิวมันจะมีความแห้งลงนิดนึง แล้วก็มันไม่ได้รู้สึกว่าแบบว่าคันยุบยิบหรือใดๆทั้งสิ้นนะคะ แต่พอไปอาบน้ำแล้วเนี่ย หรือแบบทาครีมแล้วเนี่ย มันจะมีความแสบขึ้นมาหน่อยๆ ก็คือเหมือนผิวเรามันแห้งเนาะ มันก็มีการเลเซอร์เกิดขึ้น พอผิวมันแห้งมันมีการเลเซอร์เกิดขึ้นอ่ะ มันก็อาจจะรู้สึกแสบ นะคะ อย่างตอนที่ต้องยิงขาต้องก็ลุยยิงเป็นเบอร์3ไปเลยนะคะ มันก็ไม่ได้รู้สึกเจ็บใดๆทั้งสิ้นตอนยิง แต่พอทาโลชั่นแล้วเนี่ยแบบ แสบแสบสักประมาณ 1 นาที 2 นาทีอะไรเงี้ยมันก็หายนะคะ แล้วก็แค่นั้นแค่ตอนช่วงนั้นๆ ไม่ใช่ว่าแบบว่าทุกครั้งที่ทาครีมจะแสบก็ไม่ใช่นะ ก็คือแค่หลังจากการเลเซอร์ครั้งเดียวเลยที่มันจะแสบนะคะ คือหลังจากที่เราเลเซอร์เรียบร้อยแล้วเนี่ยไม่ควรตากแดด หลังจากที่แบบเลเซอร์ 48 ชั่วโมง ขนหายเลยไหมก็อย่างที่บอกว่ามันต้องใช้เวลานะคะ คือเขาบอกว่าควรจะใช้ทุกๆ 2 อาทิตย์ใน 8 อาทิตย์แรกนะคะ ก็คือ 4 ครั้งเนาะ 4 ครั้งใน 8 อาทิตย์แรกก็ 2 เดือน เดือนละ 2 ครั้งนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็คือทุกๆ 4-8 week ในการ touch up นะคะ ก็หมายความว่า 2 เดือนแรกอะทำทุก 2 week แล้วก็หลังจากนั้นก็คือทำแบบเดือนละครั้งหรือ 2 เดือนครั้งก็ได้ ถ้าแบบพอเหมือนขนแล้วมันงอกช้าแล้วน้อยแล้ว มันก็เป็นแค่การ touch up นิดๆหน่อยๆ ที่แบบมันมีขนบางเส้นที่ยังมีความงอกมาอยู่อะไรเงี้ย แต่ว่าอันนี้ก็คือต้องมาทำรีวิวให้ดูก่อน เพราะว่ามีคนสนใจเยอะมาก เทียบเครื่องของ foreo กับคอร์สเลเซอร์คลินิกใช่ไหมต้องขอเปรียบเทียบว่าเตื้องซื้อคอร์สไว้ที่กรุงเทพนะคะ ก็เตื้องซื้อคอร์สไว้ 8 ครั้ง 8,000 บาท หรือ 10,000ต้องไม่แน่ใจแล้ว 8 ครั้งเตื้องก็ว่าสักประมาณ 1 ปีแหละ คิดง่ายๆนะคะ ก็คือเท่ากับซื้อเครื่องนี้ 1 เครื่อง ถ้าเราเป็นคนชอบความสบายเนาะยังไงก็ต้องคลินิก เครื่องที่คลินิกอาจจะมีคุณภาพที่สูงกว่า เพราะเติ้งรู้สึกว่าเครื่องที่คลินิกอ่ะเขาไม่ได้มาเครื่องละ 8,000 อย่างนี้หรอก มันก็ต้องเป็นเครื่องที่ค่อนข้างแพงอะเนาะ แล้วก็คุณเขาเรียกว่าอะไรคุณภาพมันก็น่าจะมีความดีกว่า ผลมันก็จะอาจจะหายไปได้เร็วกว่า อันนี้ก็คือเป็น option เสริมสำหรับคนที่อยู่ที่บ้านไม่ค่อยได้ไปคลินิกเนาะประมาณนั้น คือเติ้งก็ตัดสินใจให้ไม่ได้นะ แต่ว่าก็พยายามจะบอกให้ฟังว่า มันมีข้อดีข้อเสียที่ต่างกันนะคะ ถ้าคนที่ออกไปข้างนอกอยู่แล้วเข้าคลินิกชอบแบบสบายหน่อยๆ ก็ที่คลินิกก็ได้ แต่ถ้าเป็นคนที่แบบบ้านไกลขี้เกียจเดินทาง ชอบทำเองที่บ้าน หรือแบบว่าเรามีจุดที่เราอยากเลเซอร์เยอะๆ ที่เราไม่ได้แบบอยากซื้อเหมาเป็นบริเวณบุฟเฟ่แบบเครื่องนี้ก็น่าจะเป็น option ที่น่าสนใจสำหรับการอยู่บ้านแล้วก็ทำเองนะคะ เพราะเราทำ touch up ได้ทุกจุดทุกส่วนบนร่างกายเลย ถ้าใครมีคำถามนะคะ ถามกันเข้ามาข้างล่างได้เลยเดี๋ยวเติ้งจะตอบให้นะคะ ใครที่มาเจอกันเป็นครั้งแรกนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะวันหน้าเจอกันใหม่ อยากให้เติ้งทำคลิปอะไรก็บอกมาได้เลยนะคะวันหน้าเจอกันค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย บ๊ายบาย